มีชายชาวประมงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาหาเลี้ยงชีพด้วยการจับปลาขาย ทุกเช้าเขาจะเอาเรือออกไปยังทะเลเพื่อหาปลาและกลับมาในตอนเย็นพร้อมกับปลาจำนวนมากมาย เรือถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้ในการประกอบอาชีพของชาวประมง เรือลำที่ใช้อยู่นั้นมีอายุการใช้งานมานานหลายปีแล้ว เรือจึงเริ่มที่จะทรุดโทรมตามเวลาที่ใช้งานมานาน ด้วยกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิดขึ้นในการนำเรือออกไปหาปลาในทะเล ชายชาวประมงจึงตัดสินใจที่จะต่อเรือลำใหม่เพื่อมาแทนลำที่ใช้อยู่ ในวันหนึ่งแทนที่เขาจะออกทะเลไปหาปลามาขายตามปกติ แต่วันนี้ได้เดินเข้าไปในป่าแทน การเข้าป่าในครั้งนี้ก็เพื่อไปหาต้นไม้มาต่อเรือลำใหม่ ในระหว่างที่เดินเข้าไปค้นหาต้นไม้ที่จะนำมาทำเรือ ชายชาวประมงได้เดินลึกเข้าไปในป่าและทำให้เขาหลงทาง จนทำให้หาทางออกจากป่าไม่ได้จนถึงเวลาเย็น ฟ้าก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆเขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปทางไหนถึงจะออกไปจากป่าได้ ในเวลาเดียวกันนั้นก้อนเมฆสีดำก็เข้ารวมตัวกัน ฟ้าเริ่มแลบแปลบปลาบเป็นสายอยู่บนท้องฟ้า ในเวลาไม่นานฝนก็เริ่มตกลงมา เขาเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อค้นหาที่พักที่จะใช้หลบฝนที่ตกลงมาอย่างหนักขึ้นทุกทีในเวลานั้น โชคดีที่เดินไปเจอกระท่อมหลังหนึ่ง มองเห็นแสงตะเกียงลอดออกมาจากหน้าต่างกระท่อมหลังนั้น เขาจึงรีบเดินไปที่กระท่อมที่เห็น เมื่อไปถึงก็เคาะไปที่ประตูกระท่อม เวลาผ่านไปสักครู่ก็มีชายชราคนหนึ่งเดินมาเปิดประตู เมื่อเห็นชายชราเขาก็กล่าวขึ้นว่า
ท่านลุงผมหลงป่ามา หาทางกลับบ้านไม่ได้ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกหนักท้องฟ้าก็มืดมิดไปหมด ผมขอเข้าไปพักอาศัยอยู่ในกระท่อมของคุณลุงสักคืนเถิด
ชายชราบอกให้เขาเข้าไปในกระท่อม พอเข้าไปก็เห็นว่ามีหญิงชราอีกคนหนึ่งอยู่ในกระท่อมนั้นด้วย เขาเดาว่าเธอคงเป็นภรรยาของชายชรา เขากล่าวทักทายเธอ แต่หญิงชราไม่ตอบและเธอก็เริ่มทำอาหารที่อยู่บนเตาตรงมุมกระท่อมต่อ ชายชราปูเสื่อลงบนพื้นแล้วให้เขานั่งลงบนนั้น เขานั่งเงียบๆบนเสื่อและเริ่มมองไปรอบๆชายชรานั่งลงอยู่ด้วยกันบนเสื่อแต่ไม่ได้พูดคุยอะไรกับเขาเลยแม้แต่กับหญิงชราเองชายชราก็ไม่ได้คุยด้วย เขาประหลาดใจเมื่อเห็นพฤติกรรมของคนทั้งคู่ เขาได้แต่นั่งเงียบๆอยู่แบบนั้น หลังจากนั้นไม่นานชายชราก็ได้นำอาหารที่หญิงชราทำเสร็จแล้วมาให้เขากิน ชายชราเองก็เริ่มรับประทานอาหารร่วมกับหญิงชราด้วยเช่นกัน หลังจากกินอาหารเรียบร้อยแล้วชายชรากับหญิงชราก็เข้านอน ชายชาวประมงเองก็ล้มตัวนอนลงบนเสื่อที่ชายชราได้ปูไว้ให้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าแม้เวลาจะผ่านไปจนดึก แต่เขาก็ยังคงนอนไม่หลับ เขานอนคิดเรื่องของสองสามีภรรยาวัยชรา คนทั้งคู่ดูลึกลับมาก ทำไมพวกเขาถึงได้มาอยู่ในป่าทึบ ห่างไกลจากหมู่บ้านจากผู้คนเช่นนี้ และเพราะเหตุใดจึงไม่พูดคุยกันเลย สิ่งที่เกิดขึ้นเขารู้สึกว่าทั้งคู่กำลังซ่อนความลับอะไรบางอย่างไว้ จึงไม่คุยกันเพราะว่ากลัวเขาจะล่วงรู้ความลับนั้น ขณะที่กำลังนอนคิดอยู่เขาก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาตรงที่สองสามีภรรยาวัยชรานอน เมื่อเขาหันไปมองก็เห็นชายชราค่อยๆเดินไปที่กล่องไม้ที่วางใกล้ๆกับที่ทั้งสองนอนอยู่ เปิดกล่องออกแล้วหยิบหมวกสานที่อยู่ในนั้นออกมา แล้วสวมลงบนศีรษะของเขา เมื่อสวมหมวกเรียบร้อยแล้วชายชราก็พูดขึ้นว่า
อารักขตุมเหตุมเหฉันต้องการไปยังห้องครัวของพระราชวัง
ทันทีที่พูดจบชายชราก็หายตัวไปจากตรงที่เขายืนอยู่ สักพักหญิงชราก็ลุกเดินไปที่กล่องแล้วหยิบหมวกสานออกมาจากกล่องสวมลงบนศีรษะ หญิงชราก็พูดว่า
อารักขตุมเหตุตุมเหฉันต้องการไปยังห้องครัวของพระราชวัง
เมื่อพูดจบหญิงชราก็หายตัวไปจากตรงที่ยืนอยู่เหมือนกับชายชราที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ เมื่อเห็นดังนั้นชายชาวประมงก็ตกตะลึงและประหลาดใจเป็นยิ่งนัก เขายืนขึ้นเดินไปที่กล่องใบนั้นเมื่อไปถึงก็มองเข้าไปในกล่อง เห็นว่ามีหมวกสานอีกใบวางอยู่เขาจึงหยิบขึ้นมาดูก็เห็นว่าเป็นแค่หมวกสานธรรมดาที่เห็นใช้กันอยู่ทั่วไป เขาจึงได้นำเอาหมวกสวมลงบนศีรษะแล้วพูดตามที่ชายชรากับหญิงชราพูด
อารักขตุมเหตุตุมเหฉันต้องการไปยังห้องครัวของพระราชวัง
ทันทีที่เขาพูดจบร่างของชายชาวประมงก็ถูกกระชากด้วยแรงมหาศาลไปอย่างแรง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องครัว ที่เต็มไปด้วยเครื่องครัวที่ทำจากทองคำทั้งหมดส่องแสงเหลืองอร่ามไปทั่วทั้งห้อง เมื่อมองไปยังโต๊ะที่ตั้งอยู่ตรงมุมห้องก็เห็นชายชราและหญิงชรากำลังนั่งกินอาหารกันอยู่ พวกเขามองมาที่ชาวประมงด้วยความแปลกใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขา ชายชรากับหญิงชราได้รีบกินอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะอย่างรวดเร็ว เมื่อกินกันอิ่มแล้วสองสามีภรรยาวัยชราก็ไปนำเอาเครื่องครัวที่ทำจากทองคำใส่ลงไปในกระเป๋าของพวกเขาจนเต็ม จากนั้นก็พูดว่า
อารักขตุมเหตุมเหฉันต้องการไปยังกระท่อมของฉัน
อารักขตุมเหตุตุมเหฉันต้องการไปยังกระท่อมของฉัน
เมื่อพูดจบชายชรากับหญิงชราทั้งสองก็หายตัวไปจากห้องครัวทันที ในห้องครัวตอนนี้เหลือเพียงชายชาวประมงยืนอยู่เพียงคนเดียว เขาเริ่มมองสำรวจห้องครัวไปรอบๆอีกครั้งจนเมื่อได้กลิ่นของอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะกลิ่นอาหารทำให้รู้สึกหิวขึ้นมา เขาจึงเดินไปที่โต๊ะถอดหมวกสานที่สวมออกวางไว้บนโต๊ะและเริ่มกินอาหารที่มีอย่างอร็ดอร่อย เมื่อเขากินจนอิ่มตอนนี้เขาก็รู้สึกง่วงนอนเป็นอย่างมาก เป็นเพราะวันนี้เขายังไม่ได้นอนเลย หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการเดินป่ามาทั้งวัน ชายชาวประมงคิดว่ายังมีเวลาอีกนานก่อนที่จะถึงเวลาเช้า เขาจะงีบหลับสักแป๊บหนึ่งคงไม่เป็นไร เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาคิดด้วยความประมาทนั้นจะทำให้เขาเกือบต้องตายในเช้าวันต่อมา ทันทีที่เขานอนลงไปบนพื้นห้องครัวเขาก็หลับลึกและนอนหลับต่อไปจนถึงเช้า ในตอนเช้าเมื่อแม่ครัวเข้ามาเห็นชายชาวประมงนอนอยู่บนพื้นในห้องครัวจึงร้องเรียกทหารยามทันที ทหารยามรีบวิ่งกันมาที่ห้องครัวอย่างรวดเร็ว ปลุกชายชาวประมงให้ตื่นแล้วมัดมือของเขาด้วยเชือก กุมตัวไปเฝ้าพระราชาของเมือง ทหารยามกลับทูลรายงานว่า
มหาราช วันนี้เราได้จับโจรที่เข้ามาขโมยเครื่องครัวทองคำจากห้องครัวของพระราชวังไปในทุกวันได้แล้วพะยะค่ะ
ชายชาวประมงพยายามที่จะพูดแย้งว่า ตนไม่ได้เป็นโจรที่ขโมยเครื่องครัวทองคำไป แต่เป็นสองสามีภรรยาวัยชราคู่หนึ่งต่างหากที่เป็นคนขโมยไป แต่พระราชาไม่ฟังคำแก้ตัวของเขาและได้ตัดสินประหารชีวิตชายชาวประมง โดยสั่งให้ทหารมัดเขาไว้กับท่อนไม้ที่มีขนาดใหญ่แล้วเผาทั้งเป็น ตามคำสั่งของพระราชาทหารพาชายชาวประมงไปยังจัตุรัสกลางเมืองซึ่งมีแท่นที่มีท่อนไม้ขนาดใหญ่วางอยู่ ชายชาวประมงถูกจับมัดไว้อย่างแน่นหนากับท่อนไม้ท่อนนั้น เมื่อมัดชายชาวประมงเสร็จทหารก็ได้นำเอาฟืนไปวางไว้รอบๆท่อนไม้ที่ชาวประมงถูกมัดไว้ พระราชาและชาวเมืองทั้งหมดมารวมตัวกันอยู่ที่จัตุรัสกลางเมืองเพื่อเฝ้าดูการลงโทษประหารชีวิตคนที่เข้าไปขโมยของในห้องครัวของพระราชวัง เมื่อรู้ถึงวาระสุดท้ายของตน ชายชาวประมงก็เริ่มคิดวิธีหาทางหลบหนีจากความตายในครั้งนี้เพราะถ้าเขายังอยู่ตรงนี้เขาต้องตายด้วยการถูกเผาทั้งเป็นอย่างแน่นอน ชายชาวประมงตัดสินใจพูดกับพระราชาของเมืองว่า
มหาราชผู้ทรงเมตตาได้โปรดประทานความปรารถนาครั้งสุดท้าย ให้กับกระหม่อมก่อนตายด้วยเถิดพะยะค่ะ
พระราชาตอบกลับชายชาวประมงว่า
จงบอกฉันมาว่าความปรารถนาสุดท้ายของเจ้าคืออะไร
ชายชาวประมงกล่าวตอบว่า
มหาราชหม่อมฉันอยากจะตายโดยที่ยังสวมหมวกของหม่อมฉัน ที่ได้ถอดวางไว้บนโต๊ะในห้องครัวของพระราชวัง ขอพระองค์โปรดทรงเมตตานำหมวกมาสวมให้หม่อมฉันด้วยพะยะค่ะ
เมื่อได้ฟังคำขอพระราชาสั่งให้ทหารไปนำหมวกที่ถอดวางไว้บนโต๊ะในห้องครัว มาสวมไปบนศีรษะให้กับชายชาวประมง ทันทีที่หมวกถูกสวมลงบนศีรษะชายชาวประมงก็พูดว่า
อารักขตุงเหตุงเห ฉันต้องการไปยังหาดทรายที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านของฉัน
เมื่อพูดจบเขาก็หายตัวไปทันทีพร้อมกับท่อนไม้ขนาดใหญ่ที่เขาถูกมัดไว้ ชาวเมืองที่มารวมตัวกันที่จัตุรัสกลางเมืองเมื่อเห็นเช่นนั้นต่างก็วิ่งหนีกันออกไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขาคิดว่าชายชาวประมงต้องเป็นพ่อมดหมอผีแน่ๆถึงได้หายตัวไปได้ ทางด้านชายชาวประมงที่ถูกกระชากไปด้วยแรงมหาศาล ยังคงถูกมัดติดไว้กับท่อนไม้ เขานอนอยู่บนพื้นทรายบริเวณชายหาดที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านของเขา แต่เนื่องจากเขาถูกมัดไว้กับท่อนไม้อย่างแน่นหนาจึงลุกขึ้นเพื่อกลับไปยังหมู่บ้านไม่ได้ โชคดีที่เขาเห็นชายคนหนึ่งเดินผ่านมายังบริเวณที่เขาอยู่ ชายชาวประมงได้ตะโกนเรียกชายคนนั้นและขอให้ชายคนนั้นแก้เชือกให้ ชายคนนั้นถามเขาว่า
ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ใครกันมัดท่านไว้กับท่อนไม้แบบนี้
ชายชาวประมงเล่าเรื่องโกหกให้กับชายคนนั้นฟังว่าเขาถูกพวกโจรจับมัดไว้เพื่อจะปล้นเอาของมีค่าไป ชายคนนั้นช่วยแก้เชือกให้กับเขาจนเป็นอิสระ เขาขอบคุณชายคนนั้นแล้วชายคนนั้นก็ออกเดินทางต่อไป ชายชาวประมงเห็นท่อนไม้ที่ผูกเขาไว้นั้นเหมาะแก่การทำเรือเป็นอย่างมาก ตอนนี้เขาได้ไม้มาทำเรือแล้ว เขาสร้างเรือลำใหม่จากไม้ท่อนนั้น หมวกสานใบนั้นยังคงอยู่กับเขาแต่ว่าจากวันนั้นเขาไม่เคยใช้มันอีกเลย เพราะเขากลัวว่าถ้านำมาใช้ชีวิตของเขาอาจจะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่มีอันตรายอีกกับชีวิตของเขา เขามีความสุขดีกับชีวิตที่เป็นปกติของเขาในตอนนี้